มือสองด้วยนะครับ
ดูท่าเรือปาดลูกนี้ฉลับแล้วดูมูย่าแต่งคืนแถวสองซัดเน้นหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหเต็มข้อเลยวรชิต นำเร็วครับหกนาทีเท่านั้นครับสำหรับท่าเรือ
จังหวะเกือบจะเสียไปแล้วนะครับแต่ว่าบอลมันย้อนกลับมาได้เข้าทางปืนของวรชิตวางเท้ายิงเน้นๆนะครับหกนาทีแรกครับเจ้าบ้านการท่าเรือขึ้นนำขอนแก่นยูไนเต็ดไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์
อ่าซัดเต็มข้อแล้วเดินหน้านิ่งกลับไปเลยครับ
เป็นความผิดพลาดนะครับของขอนแก่นนะครับทุ่มแล้วเสียบอลกันไปเองครับ อาบริมคัตแบ็กเข้ามาบอลมันมาที่ดุมบูย่าแต่ให้พิรดลเนี่ยมันย้อนไปแล้วนะครับแต่ว่ายังมีวรชิตครับเติมขึ้นมาจากแถวสอง แล้วยิงฉลาดด้วยนะครับมีติดไซด์หนีแนวรับของขอนแก่นครับไม่ได้เซฟเลยครับณัฐพัฒน์
อ๋อเอาแค่มองเห็นบอลก็ยากแล้วครับโดนบังอยู่ด้วยนะครับณัฐพัฒน์ อ่า ก็เกมเริ่มต้นด้วยความเร้าใจครับ แล้วก็กลายเป็นท่าเรือใช้โอกาสแรกของตัวเองออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับวรชิตล้นออกมาแถวสองยังเป็นของฝั่งขอนแก่นครับปานเดชา หาเหลี่ยมพลิกลำบากครับโดนตามติดเลยวรชิตโอ้โหฉกได้ไม่ฟาวด้วยนะครับแย่งที่บอลดุมบุย่า ดุมบุย่าปล่อยให้วรชิตเปลี่ยนแกนโอ้โหน้ำหนักเยี่ยมเลยครับเฟลิเป้โมริม เฟลิเป้จี้เข้ามาเฟลิเป้ไหลตามช่องแล้วพลิกยิงตามน้ำหลุดเสาสองไปครับโอ้โหนี่จังหวะเปลี่ยนรับเป็นลุกได้เร็วมากของท่าเรือครับ
จังหวะ หักยิงของชัยวัฒน์บุรานะครับผ่านเสาสองออกไปดุมบุยาก็เข้าไม่ถึงนะครับ มาเป็นชุดครับเกมรุกของการท่าเรือหลังจากที่ได้ประตูขึ้นนำมุมมันปิดแล้วด้วยครับจังหวะยิงของชัยวัฒน์
จังหวะปั๊มบอลอีกทีหนึ่งท่าเรือยังช่วยกันดีครับแย่งกลับมาได้แล้วยอดโด่งไปที่ดุมบุยะไม่ถึงชัยวัฒน์แต่งขึ้นซ้ายเน้นๆหลุดเสาอีกแล้วครับพีรดล
มีโอกาสได้ยิงเน่งๆอีกครั้งของพีรดลนะครับ ยิงหนีณัฐพัฒน์ไปแล้วให้มุมกว้างมากไปหน่อยครับ บอลกึกกักหน้าปากประตูของขอนแก่นนะครับสุดท้ายเสียให้การท่าเรือ พยายามจะเน้นเอาชัวร์นะครับแปะคืนหลังมาให้พีรดลที่ยืนโล่งๆอยู่ตรงนั้นครับแต่ว่าบิดมากไปหน่อยครับลูกยิงของพีรดลฉ่ำรัศมี
ปูโตรสยอดโด่งมันตรงๆครับให้ดูมูย่าเป็นตัวพักบอลครับมงตั้งได้แต่ยังไงครับโอ้โหดูมูย่ามาตั้งต่อครับออกมาตัวซ้ายสุดแล้วชัยวัฒน์ชัยวัฒน์เปิดยัดโอ้โหเหมือนจะหลอกยิงเองครับน่าจะเป็นเฟลิเป้มากกว่าโอ้เฟลิเป้กลับปั่นเสาสองครับ
เสาร์นี้นี่เฉียดไปเฉียดมานะครับโอกาสยิง ทั้งชนเสาของวรชิตพีรดลแล้วก็ลูกนี้ของฟิลิปเป้ครับ แปกระแทกไปเสาไกลบอลไม่เลี้ยวให้ครับหลุดออกหลังไปครับ ก็ต้อง เล่นอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าเขาไม่มีชื่อในไทยลีกนะครับก็จะลงสนามส่วนใหญ่ในฟุตบอลถ้วยทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกทูแล้วก็ รีโว่คัพนะครับ
นะครับการท่าเรือที่คุมเกมได้มากขึ้นเรื่อยๆเฟลิเป้โมลิมครับลากขึ้นมาใหม่ เฟลิเป้ทะลุช่องลูกนี้น้ำหนักยังทันอยู่ครับไปแล้วครับพีรดลเก็บทัน พีรดลจี้เข้ามาแล้วยอดโด่งเสาสองโอ้โหโด่งไปครับแม่จะคืนให้เฟลิเป้มง
เปิดแรงมาหน่อยครับ พีรดลหลุดขึ้นมาทางซ้ายครับ ก็พยายามดึงจังหวะรอให้เพื่อนเติมขึ้นมา ตรงนี้ถ้าเบากว่านี้สักนิดน่าจะตกใส่หัวของฟิลิเป้อมริม มีโอกาสที่จะได้ประตูที่สองได้นะครับ
แต่มุมจากวรชิตบอลโด่งเข้ามาลูกนี้โอ้โห ผ่านหน้าปากประตูไปนิดเดียวครับจังหวะสอดมงของดูมูย่า
บอลเปิดมาของวรชิตตกใส่หัวของดุมบูย่าได้ยืนมงเน่งๆแล้วครับแต่ก็มีตัวหลังครับเบียดทำลายจังหวะไว้นิดนึงครับทำให้ จังหวะสัมผัสศีรษะของดุมบูย่ามันโดนใต้บอลนะครับหลุดออกหลังไป
โนบุรุ ข้ามฟากมาโอ้โหเล่นลำบากครับบอลแรงไปนิดนึงชัยวัฒน์ยังพยายามเอ่อเป็นเฟลิเป้ครับพยายามจะ โยกไปถึงสุดเส้นสุดท้ายในฉัตรชัยบังเหลี่ยมได้ก่อนแล้วได้ฟาวล์ครับ
จังหวะฉัตรชัยบังบอลฟิลิเป้ไปกระแทกนะครับพยายามจะบอกผู้ตัดสินว่าเป็นการเบียดไหล่ต่อไหล่ครับ ภาพมาซื้อก็ชัดเจนครับฉัตรชัยอยู่ด้านหน้านะครับ กระแทกก็ใส่ฉัตรชัย ร่วงไปเลยครับ
เป็นการปะทะเข้าที่ ด้านหลังของฉัตรชัยครับไม่ไม่ไม่ใช่ไหล่ต่อไหล่
ในเล็กแรกก็มีชื่อลุยในไทยลีกนะครับทำได้สี่ประตูแต่ว่า ในช่วงเล็กสองการมาของเปเนลเอ็มลาป้าครับก็เลยทำให้ฟิลิเป้อโมริมถูก ถอดรายชื่อออกนะครับ ลงเล่นฟุตบอลถ้วย
เอาเคาะสั้นกันแล้วท่าเรือตัดกลับมาได้อีกแล้วครับดูวรชิตวรชิตหยอดลูกนี้ดูมูย่าหมุนแล้วยิง <laughs> จะจ่อเลยครับแปดหลาไปติดบล็อกนิดเดียวครับได้แค่ลูกเตะมุม
เสาซ้ายมือของ ขอนแก่นนี่ยังไงครับลอดตัวไปหลายครั้งนะครับ จังหวะยกมาให้ดูมูย่าจับบอลแรกเหมือนจะไม่ดีนะครับแต่ว่าพลิกมายิงได้ เหมือนจะยิงออกไปเองด้วยนะครับ
เล่นสั้นๆกันก่อนครับ คืนมาถึงชัยวัฒน์ เฟลิเป้ เฟลิเป้ไปสุดเส้นที่วรชิตกระดกเข้ามาเอ้าดุมมูย่าไม่เหลือเลยครับแบบนี้มาพีระดลไม่รู้ ไม่รู้จับบอลไม่อยู่หรือว่าจะแต่งให้เพื่อนครับแต่ว่าเป็นแอสซิสต์ครับ สองศูนย์ ครับสำหรับการท่าเรือ
นาที ยี่สิบเก้า นะครับการท่าเรือขยับสกอร์ทิ้งห่างขอนแก่นเป็น สองศูนย์ จากลสนาดุมบูย่าก็เท่ากับว่าซีซั่นนี้เจอขอนแก่นเป็นเกมที่สามนะครับทำได้สองประตู เพิ่งจะยิงได้ในการพบกันในไทยลีกนะครับเมื่อกลางเดือนมกราคม เคาะกัน แถวริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ตามสูตรเลยครับให้วรชิตเปิดเข้ากลางมา พิรดลจับไม่อยู่ยังดีนะครับที่ใกล้ๆมีดุมบูย่าอยู่ครับแต่ง่ายๆลูกนี้เข้าไป
พอดีเลยครับมาจับปลิ้นมาไม่เป็นไรครับดูย่าอยู่ข้างหลัง ริวซึงวู ริว คืนมาใหม่ครับนพพล นพพลเปิดยัดเข้าในมาเองเบิ้ลมาสวยครับริวถึง ริวหักกลับมาอีกทีนึงก็โหข้ามสองคนไปหมดเลยครับโดยเฉพาะลันดิส ยังไม่จบครับซ้ายมีตัวเติมพานุพงษ์หานสุริครอสเข้ามามงเสยไปเสาไกลยิงโอ้โหสวยมากครับตีไข่แตกไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองครับจากภัทรพลจันทร์สุวรรณ
เอาจนได้ครับขอนแก่นน่าจะเป็นโอกาสบุกจ่าๆครั้งแรกนะครับที่ ปั่นป่วนแนวรับของการท่าเรือครับ ทั้งเกมยังไม่ได้เซฟนะครับช่วง สี่สิบ นาทีที่ผ่านมาครับเจอดอกนี้เข้าไปเซฟไม่ไหวครับสมพรยศ
ทำกันสวยมากครับ
ตรงนี้มันเลยแลนดิสแล้วก็พานุพงศ์ไปแล้วนะครับแต่ว่าตัวไกลยัง เติมขึ้นมาพอดีครับพานุพงศ์ แล้วเลยไปตัวไกลไม่มีตัวประกบครับแปรกระแทกยัดเสาแรกนะครับภัทรพลจานสุวรรณ
สองจังหวะสุดท้ายก่อนจบเนี่ยเป็นเป็นบอลจากพานุพงษ์และพานุพงษ์นะฮะ
ในเกมนะครับมีเหล่และยิ้มให้โนบุรุชิมุระด้วย
ปันโดงเข้ามาลูกนี้เสาแรกมีตัวโขกสกัดออกมาได้ครับ แถวสองชัยวัฒน์เปิดเข้าไปใหม่สวยครับโอ้โหลูกนี้เด็ดขาดเหลือเกินครับลอสนาโดมูย่าโขกย้อนเสาแรกไปเลยครับเริ่มครึ่งหลังมาได้ไม่ถึงสามนาทีท่าเรือยิงเพิ่มเป็น สามหนึ่ง ครับ
บอลเปิดมาของชัยวัฒน์บุราณวิถีบอลนี้ได้ลุ้นเลยนะครับและเข้าหัวของดูบูย่าไม่พลาดครับ ทำสองประตูครับมีลุ้นแฮตทริกในเกมนี้ครับลอสนาดูบูย่า อย่างที่เกริ่นไปในครึ่งแรกนะครับเขาเคยทำแฮตทริกใส่ขอนแก่นได้สมัยเล่นกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เปิดเตะมุมตรงนี้ไม่ดีแล้วนะครับเสาแรกโดนโมงสกัดออกมาแล้วปล่อยให้ชัยวัฒน์มีพื้นที่มีเวลาครับ หยอดมาน้ำหนักพอดิบพอดีครับโฉบเข้าหาบอลก่อน ตกพื้นทีนึงนะครับแล้วก็หนีมือของณัฐพัฒน์มากทวมเข้าไป
โอ้ใช้โอกาสได้เด็ดขาดมากๆนะครับโฉบเข้าหาบอลสวยน้ำหนักทิศทางเป๊ะมากครับ ลอสนาดูบูย่า
ภาพช้าอีกครั้งครับ สลับแนวรับของการท่าเรือหรือว่าพวกเดียวกันเองแต่ที่ยืนยันได้ครับประตูของขอนแก่นครับไล่การท่าเรือมาเป็น สองสาม
สมพร ขานิ่งเลยขาตายไปเลยนะครับเจอลูกนี้
จะพลิกตัวบอลมันเปลี่ยนทิศทางเยอะนะครับฉลับ น่าจะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับ
อืม ใช่
ตัวริมสุดของกำแพง
โอ้โหวันนี้ท่าเรืออาจจะมีดูมูย่าเหมาสองฝั่งขอนแก่นมีภัทรพลเหมือนกันนะครับเหมาสองประตูทำให้สกอร์ยังไม่ขาดครับบอมโด่งลูกนี้ลึกออกหลังไป